Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง เอฟ ซี ของน้องยูกิค่ะ ซึ่งคลิปนี้นะคะ แอดจะมาอวยพรวันเกิดน้องยูกิร่วมกับ เอฟ ซี แฟนคลับของน้องค่ะ ในงานนะคะบอกเลยค่ะว่าสนุกสนานแล้วก็ซึ้งมากนะคะ มีหลากหลายอารมณ์มากเลยค่ะ ซึ่งในคลิปนี้นะคะ แอดก็จะนำเรื่องราวความน่าปลื้มใจนะคะของ เอฟ ซี แฟนคลับที่มีต่อน้องยูกิค่ะ บอกเลยนะคะว่างานนี้นะคะ เตรียมกระดาษทิชชู่ผ้าเช็ดหน้าไว้ใกล้ๆเลยนะคะ เพราะบอกเลยค่ะว่าซึ้งมากๆค่ะ ปีไหนปีไหนนะคะ ไม่ว่าจะงานวันเกิดของน้องยูกิปีไหน เอฟ ซี แฟนคลับก็ร่วมอวยพรยินดีนะคะ แล้วก็ทำเรื่องเซอร์ไพรส์ต่างๆให้น้องยูกิมากมายเลยนะคะ ซึ่งปีนี้ก็เช่นเคยค่ะ บอกเลยนะคะว่าน่ารักมากๆค่ะ ทั้ง เอฟ ซี แล้วก็ตัวของน้องยูกิเองนะคะ แถมงานนี้นะคะ มีคนพิเศษมาด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมในคลิปกันเลยนะคะ ว่าน้ำตาจะท่วมจอเหมือนอย่างที่แอดว่าหรือเปล่านะคะ บอกเลยค่ะว่ามีซึ้งแน่นอนนะคะ เราไปรับชมกันในคลิปเลยค่ะ
วันนี้ขอบพระคุณนะครับ เอฟ ซี ที่น่ารักของน้องยูกิด้วย อย่าลืมสนับสนุนน้องแล้วก็จับมือน้องไว้แบบนี้ตลอดไปด้วยนะครับอันใหญ่ด้วยเหรอครับฝั่งนู้นด้วยเหรอโอ้โหมาขอทางให้ซุ้มเงินช่อดอกไม้ด้วยนะครับเรียกไม่ถูกมันใหญ่มากเอามาฝั่งขวาด้วยก็ได้ครับจะได้ balance โอเคขอบพระคุณมากครับสวยๆเอียงมาฝั่งนี้หน่อยก็ได้เดี๋ยวเราจะเก็บภาพมุมนี้ครับผม โอเค โอเคครับผมว่าให้น้องอยู่ข้างล่างดีกว่าเพราะว่าแล้วก็เราขอช่างภาพมุมนี้ได้ไหมครับมุมนี้สวยมากอ่าแล้วก็ให้น้องร้องเพลงไอ้พวกเราทุกคนร้องเพลงที่ birthday ให้น้องแล้วมุมนี้สวยมากนะครับช่างภาพบนเวทีหน่อยครับสักสองท่านก็ได้นี่มุมนี้ครับจะเห็นทั้งเงินแล้วก็ผู้ที่มาร่วมงานหมดเลยนะครับโอเค ครับผมบนเวทีเลยครับนี่เลยมุมนี้เลยครับสวยมากเลยครับ ยูกิหันหน้าฝั่งนี้ได้ไหมลูกหันหน้าฝั่งนี้ได้ไหมจะได้เห็นด้านหลังและ background ผู้ที่มาร่วมงานด้วยครับ โอเคพร้อมยังข้างล่างพร้อมยัง อ่าตรงนี้สวยมากเลยอ่ะพร้อมแล้วไปกันเลยครับอาจารย์ครับหนึ่งสองสาม Happy birthday to you โอเคครับเดี๋ยวรอเทียนแล้วก็ให้น้องได้ที่ฐานแล้วก็เป่าเค้กได้เลยนะครับ
แอน เอาใช่
เจ้าของถือทิชชู่มาให้พ่อแม่ โอเครวดเดียวเลยนะครับโอเคครับสิบแปดปีบริบูรณ์น้องโยกิครับอธิษฐานและเป่าเค้กเลยครับ ขออนุญาตครับ ให้น้องได้ ให้ท่านในห้างมอบของขวัญให้น้องยูกินะครับ ครับผม
แม่จ๋า แม่
ครับ
แม่
มีอีกไหมครับมีอีกไหมครับอ่าขออนุญาตถ่ายรูปครับซอสแอนนาพี่แอนนานะครับรวมไปถึงทีมผู้บริหารจากค่ายเพลงไหทองคำนะครับน้องต้นอ้อน้องเชอรี่ นะครับ เป็นภาพที่อบอุ่นนะฮะมากๆด้วยขอบคุณ เอฟ ซี ของน้องยูกิทุกทุกท่านด้วยนะครับขอบคุณแม่ๆนะครับทั้งที่อยู่ที่นี่และอยู่ทางบ้านนะครับบางท่านอยู่ไกลไม่ได้มาก็ส่งแรงใจมาที่นี่นะครับ ทุกๆปีเลยทีเดียวขออนุญาตถ่ายภาพหมู่นะครับ
จะร้องไห้เห็นภาพครอบครัวไม่ได้
จะร้องไห้แล้วดีมาก
ครับผม
ภาพครอบครัวแล้วเศร้า
ให้น้องยูกิขอบคุณ
ไม่เศร้าหรอกพ่อตื้นตัน
น้องยูกล่าวขอบคุณเอฟซี
จะร้องไห้เหรอ
แล้วก็คนที่รักหนูมากๆนะครับอยากให้น้องได้พูดอะไรกับพวกเรา
อ่าเห็นเห็นแบบว่าความตื้นตันเห็นความอบอุ่นของครอบครัวแล้วแบบรู้สึกแบบตื้นตันครับ
นะครับผมเชิญครับ
นี่ไงน้องเมานี่
ดีใจค่ะไม่รู้ จะบรรยายมาเป็นคำพูดยังไงแต่ว่า ทุกๆปี แล้วก็ปีนี้ หนูยังเจอหน้าแม่ๆครบทุกคนเลย หรือมากขึ้นกว่าเดิมด้วยซ้ำ เจอเพื่อนร่วมงานที่ หวังดีแล้วก็ใจดีกับหนูมากๆก็คือไหทองคำ ซึ่ง มันเป็นอะไรที่หนูรู้สึกว่าเออ มันโชคดีที่สุดแล้วในชีวิตหนูที่แบบหนูได้มาเจอ ที่ทำงานที่ อบอุ่นแล้วก็เป็นกันเองแบบนี้ซึ่งมันมันหาได้ยากพอสมควรแล้วก็ หนูรู้สึกตื้นตันใจมาตลอดที่แบบ อย่างน้อยเวลาที่ วันไหนหนูเจอเรื่องแย่ๆมายังมีแม่ๆที่ยังคอยให้กำลังใจอยู่ตลอด คอยส่งข้อความมาหาตลอดหรือบางคนแบบเป็นห่วงมากๆจนแบบโทรมาหาตลอดว่าเออน้องโอเคไหม ดีใจแล้วก็ ขอบคุณสุดหัวใจเลยนะคะที่รักที่หนูเป็นหนู แล้วก็ยัง ให้กำลังใจหนูจนถึงวันนี้ สำหรับปีนี้หนูรู้สึกว่า ความคิดหนูโตขึ้นมากๆจริงๆแล้วก็หนูรู้สึกว่าหนูแข็งแรงขึ้นจากปีก่อนๆที่ผ่านมา มรสุมชีวิตหนูมันเยอะหลายเรื่องมากพอสมควรบางเรื่องแฟนๆก็รู้ หรือบางเรื่องอาจจะไม่มีใครรู้เลยด้วยซ้ำ มันมีแค่หนูกับครอบครัวที่รู้ แล้วก็จบปัญหาต่างๆนั้นจนผ่านมาได้จนถึงวันนี้ ขอบคุณที่รักในตัวหนูแล้วก็ยังเชื่อมั่นในตัวหนูเสมอ ว่า
จะไปหันหนีร้องไห้เหรอ
หนูไม่อยากให้ความหวัง แต่หนูสัญญาว่าหนูจะทำให้ดีที่สุดเท่าที่หนูจะทำได้ในชีวิตของหนูเพื่อตอบแทนแฟนๆที่รักแล้วก็ห่วงใยแล้วก็คอยให้กำลังใจหนูมาตลอด บนเส้นทางสายนี้มัน ยากมากๆพอสมควรที่หนูกว่าหนูจะมาถึงจุดนี้ได้ เราผ่านอะไรกันมาเยอะเนาะแม่เนาะ ขอบคุณนะคะขอบคุณที่ยังอยู่ทุกคนแล้วก็ขอบคุณที่ยังเชื่อมั่นในตัวหนูแล้วก็ขอบคุณที่ พร้อมจะเดินไปกับหนูต่อๆไปนะคะ ขอบคุณ สำหรับทุกอย่างที่มอบให้หนูนะคะขอบคุณ ทั้งความรักความห่วงใยแล้วก็ ทุกๆอย่างที่แม่มอบให้อะค่ะมัน ไม่รู้ว่าจะตอบแทนยังไงดีอะค่ะ มันเป็นสิ่งที่โชคดีที่สุดในชีวิตหนูแล้วแล้วก็น่าจะ หาแบบนี้ไม่ได้อีกแล้วดีใจแล้วก็ยินดีที่ได้รู้จักทุกคน แล้วก็ดีใจที่ ได้มาเจอกับทุกคนนะคะก็ วันนี้ หนูจะมีความสุขที่สุดถ้าหนูได้เห็นทุกคนยิ้มในงานของหนูแล้วก็ หวังว่า หวังว่าทุกครั้งที่ดูหนู ทุกคนจะมีความสุขนะ
จับมือน้องยูกิแล้วก็เราพวกเราจะเดินไปด้วยกันนะครับ อย่าปล่อยมือลูกสาวคนนี้เด็ดขาดนะแม่นะ สัญญาได้ไหมสัญญาขอเสียงหน่อยเร็ว ปีหน้าลูกสาวคนนี้ต้องเหนื่อยมากขึ้นแน่นอนครับเพราะว่าเดี๋ยวต้องดังมากกว่าเดิมรับงานมากกว่าเดิมเหนื่อยมากขึ้นและขอให้สำเร็จมากขึ้นด้วยครับเสียงปรบมือให้กับยูกิไหทองคำ
เค้กครีมหนูไม่กินนะคะแต่หนูจะกินเค้กแซลมอนกับโบราณ เค้กแซลมอนหนูจองแล้วแม่
โอเคครับโอเคขอบคุณมากเลยครับอ่ะถ่ายภาพรวมมาหน่อยเลยขอช่างภาพบนเวทีหน่อยครับเชิญครับ โอเคพวกเราขยับเข้ามาเลยครับขยับเข้ามาเลย โอเคครับผมก็จะลงไปเก็บภาพด้วยครับ แล้วก็มีน้องๆกลุ่มศิลปินจากค่ายเพลงไหทองคำด้วยนะครับวันนี้สี่สาว ไหจูเนียร์ก็มาด้วยนะครับ แล้วก็มีน้อง โอ้หลายคนเลยนะครับศิลปินในค่ายเพลง นำทีมโดยท่านในห้างประจักษ์ชัยไหทองคำเก็บภาพข้างบนเลยครับผม โอเคครบทุกคนเลยครับเอาให้สัญญาณไหมครับช่างภาพมองกล้องด้านบนเวทีครับผมอ้าวหนึ่งสองสามชี้
แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่หนูอยากจะพูด อันนี้เป็นส่วนตัวคืออยาก อยากจะขอบคุณ พี่ๆทีมงาน อาจารย์นักดนตรีทุกท่านเลยนะคะ มันอาจจะมีบางคำที่หนูอยากจะพูดกับทุกคนมากแต่ว่า มันเป็นความรู้สึกที่อยู่ข้างในใจหนูมาเสมอที่ รู้สึกว่าหนู หนูโชคดีแล้วหนูก็ ขอโทษสำหรับทุกอย่างที่บางครั้งเราจะทำพลาดไปหรือว่า อาจจะทำให้ทุกคนมีความรู้สึกผิดหวังในบางครั้ง แต่ว่า วันนี้ก็ยังขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ยังอยู่เคียงข้างหนูแล้วก็ยังคอยเป็น อีกส่วนหนึ่งที่ทำให้คอนเสิร์ตของยูกิทองคำหรือความเป็นหนูอ่ะมันสมบูรณ์มากขึ้นกว่าเดิมด้วยซ้ำขอบคุณที่ยังอยู่ด้วยกันแล้วก็ขอบคุณที่ยังเชื่อมั่นในตัวหนูถึงแม้ว่าบางเดือน เราอาจจะไม่ได้ วิ่งงานเหมือนใครคนอื่นเขาหรืออะไรยังไงเหมือนใครแต่พี่ๆก็ยังยึดมั่นที่จะยังอยู่กับหนู ดีใจที่ได้เจอกันนะคะแล้วก็ดี ใจที่ครั้งหนึ่งได้รู้จักกับทุกคนในชีวิตที่หนูโชคดีที่สุดแล้วที่เจอพวกพี่ ขอบคุณนะคะ
ปีหน้าเดี๋ยวปีหน้าได้เหนื่อยแน่นอนครับไม่ถึงปีนี้แหละอ่าเดี๋ยวปีนี้ต้องได้เหนื่อยกันแน่นอน นะครับแม่แม่ไม่ลืมนะครับช่วยกัน support น้องยูกิลูกสาวคนนี้ด้วยนะครับ ครับผมอะไรนะทำไม ครับอ่ะเก็บภาพไปเป็นที่ระลึก นะครับผมวันนี้ขอบพระคุณมากนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านจริงๆเลยครับถ้าไม่มี เอฟ ซี ก็คงไม่มีน้องยูกิในวันนี้แน่นอนนะครับทั้งที่อยู่ที่นี่แล้วก็ที่อยู่ ต่างจังหวัดต่างประเทศด้วยนะครับก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้น้องแบบนี้นะครับตลอดไปด้วยนะครับ ก็ตัวไหนครับโอเค โอเคเรื่องวันนี้จะพอเรื่องวันนี้มา โอเคขอบคุณมากครับ ยูกิมีแค่ลองเพลงบนลูกไป เค้กแซลมอนน้องบอกว่าน้องจองแล้วนะครับ อาจารย์ว่าจะซิมอยู่เรื่องประกาศซิมเลยแบบนี้ พอรักษาเป็นลูกสาวอย่างเดียวใครจะไปชิมก็ไม่ได้นะแม่บอกว่าเอาให้ลูกสาวอย่างเดียว อ่า โอ้สุดยอดเลย ครับผม ที่นี่ว่าจะพร้อม <laughs> ก็ดีแม่น่ารักมากนะ ทำทุกอย่างเลยไหม backstage งานวันเกิดทีม organize ไม่ต้องมีแม่แม่ก็เดี๋ยวพวกแม่ทำให้เองทั้งหมดเลย นะครับ ดูแลวอบอุ่นนะครับเป็นภาพที่งดงามมากนะครับวันนี้ ครับผม อันนี้เป็นงานวันเกิดนะครับหลายท่านเข้าใจผิดนะฮะเอารูปไปแชร์แล้วก็ไปโพสต์แบบเป็นงานอื่นไปแล้วตอนนี้ เอฟ ซี น้องฟินมากตอนนี้ อันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดนะครับ แล้วก็เป็นงานเปิดตัวผลิตภัณฑ์นะครับกาแฟอุ้มลัก นะครับซึ่งลักตัวนี้มาจากคำว่า lucky นะครับนั่นแปลว่าความโชคดีก็โอบอุ้มความโชคดีเอาไว้นั่นคือกาแฟอุ้มลักนั่นเองนะครับผม ขอบคุณคุณออฟออร์แกไนซ์ด้วยนะวันนี้คุณออฟชัยเดินทางมาทำข่าวด้วยนะครับรวมไปถึงสื่อมวลชนทุกสื่อด้วยคุณเดชโบเกอร์นะฮะวันนี้เดินทางมาด้วยนะครับ อ่าโอเคขอบคุณเดี๋ยวพวกเราไปสนุกกันต่อนะครับเดี๋ยวพวกเราไปสนุกกันต่อดีกว่านะครับวันนี้ พี่ชัดพี่ชัดพี่ชัดเตรียมเพลงเลยวันนี้พี่ชัดมาแล้วต้องได้สนุกกับพี่ชัดแน่นอน นะครับ พร้อมจะสนุกต่อกันหรือยัง วันนี้น้องยูกิอยากเห็นพวกเราทุกคนยิ้มและก็มีความสุขนะครับ เพราะฉะนั้นรอบนี้จัดกันยาวๆว่าเที่ยงคืนเลย นะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งจะได้เชิญพี่ชัดขึ้นมาร้องเพลงด้วยนะครับขอบคุณบอลยูนานด้วย รอบนี้สายหมอสายหมอสายหมอจ้า ขอให้ความรักสวยงามและคงอยู่แบบนี้ตลอดไป ปลูกกุหลาบแดงไว้เพื่อเธอ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าดอกบ่งบอกความจริงที่ยิ่งใหญ่ บ่งบอกว่าใจฉันยังคงมั่น
ครอบครัวของ เอฟ ซี แฟนคลับน้องยูกิ รวมถึงครอบครัวไหทองคำนะคะ เป็นครอบครัวที่อบอุ่นและน่ารักมากๆเลยค่ะ งานนี้นะคะบอกเลยค่ะว่าดีต่อใจมากๆนะคะ แอดเองนะคะก็ขออวยพรนะคะ ให้น้องยูกินะคะ สมหวังดังที่ตั้งใจไว้ทุกอย่างนะคะ พบเจอแต่สิ่งดีๆ คนดีๆนะคะ แล้วก็งานดีๆค่ะ ขอให้น้องนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญยิ่งๆขึ้นไปค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ขอขอบคุณไลฟ์สดไลฟ์ดีๆ จากอาจารย์ประจักษ์ชัยไหทองคำค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชม ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ